วิธีการบรอดแคสต์ข้อความอัตโนมัติใน Lazada ทำยังไง ผมพาไปดูครับ สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada ครับ สวัสดีครับ ผมพี่เฟนเท Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟนเท Lazada นะครับกับผมนะครับเฟนนะครับเป็น Certified Trainer โปรแกรมของ Lazada นะครับนั่นก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada เนี่ยรับรองนะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นคลิปแรกของช่องผมเนี่ยรบกวนกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากด subscribe ติดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับเรื่องราวที่เพื่อน request เข้ามาเนี่ย YouTube จะแจ้งเตือนก่อนเลยเวลาผมลงคลิปใหม่เนาะอ่ะนะครับวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวที่ request มาจากเพื่อนๆนะครับที่เคยเรียนกับผมหรือว่าเคยฟังจากทางช่อง YouTube เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ broadcast ข้อความนะครับว่าปกติเนี่ยนะครับการที่จะได้ broadcast ข้อความนะครับจะต้องมีผู้ติดตามร้านค้านะครับเกิน หนึ่งพัน คนนะครับแต่ล่าสุดนะครับร้านค้านะครับร้านค้านะครับน่าจะเกือบทุกร้านแล้วแหละนะครับถ้าไม่ใช่ร้านค้าที่เพิ่งเปิดใหม่นะหรือว่ามีผู้ติดตามในระดับหนึ่งแล้วนะครับจะสามารถ broadcast ข้อความได้แล้ว วิธีการ broadcast ข้อความอัตโนมัติใน Lazada ทำยังไงผมพาไปดูครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับร้านค้าที่จะได้ใช้เครื่องมือ broadcast ข้อความอัตโนมัติของ Lazada นะครับจะต้องมีผู้ติดตามนะครับร้านค้าของเราเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน คนขึ้นไปถึงจะใช้งานได้นะครับ แต่ล่าสุดนะครับผมเจอว่าร้านค้าผมเองนะครับที่ผู้ติดตามร้านค้าไม่ถึง หนึ่งพัน คนนะครับมีประมาณหลักร้อยนะครับแต่เกินร้อยแล้วนะครับสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยเนี่ยนะครับสามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้แล้วนะครับ โดยวิธีการใช้งานฟีเจอร์นี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับที่มีผู้ติดตามร้านค้าเกินหลัก หนึ่งร้อย คนนะครับลองไปกดดูนะครับที่นะครับช่องแชทของร้านค้าเรานะครับหลังจากนั้นนะครับพอกดที่ช่องแชทปั๊บนะครับจะมีรายชื่อนะครับลูกค้าที่แชทกับเราถูกต้องไหมอ่ะนะครับหลังจากนั้นนะครับให้กดที่ซองจดหมายนะครับตรงมุมนะครับด้านซ้ายนะครับใกล้ๆรูปเฟืองตั้งค่านะครับกดเข้าไปเลยครับนะครับพอกดเข้าไปนะครับระบบ Lazada จะพามาหน้าจอที่ให้เราเนี่ยนะครับสร้างข้อความ broadcast ตอบกลับอัตโนมัตินะครับอ่ะขอโทษนะฮะสร้างข้อความนะครับสำหรับส่งข้อความอัตโนมัติให้กับลูกค้านะครับซึ่งมาที่หน้านี้แล้วนะครับดูดูทีละนะครับดูทีละเมนูนะครับอันดับแรกเนี่ยเขาบอกว่าสามารถส่งข้อความได้ สามพัน ข้อความนะครับซึ่ง สามพัน ข้อความนี้นะครับแบ่งการส่งบรอดแคสต์ข้อความเป็น สี่ แบบนะครับซึ่งทั้ง สี่ แบบนี้ส่งได้วันละ หนึ่ง ครั้ง นะครับอ่ะเอาดีๆนะครับ สามพัน ข้อความนะครับเป็น สี่ แบบนะครับ สี่ แบบนี้ส่งได้วันละ หนึ่ง ครั้งนะครับนั่นหมายความว่าหมดวันนี้ไปพรุ่งนี้ก็กลับมาส่งได้อีกนะครับได้อีก สามพัน ข้อความนะครับและ สี่ แบบแบบละ หนึ่ง ครั้งอ่านะครับสี่แบบมีอะไรบ้างนะครับอ่ะไปดูกันแบบแรกนะครับแจ้งเตือนคำสั่งซื้อที่ลูกค้าเนี่ยเอาสินค้านะครับกดเรียบร้อยแล้วนะครับกดสั่งซื้อแล้วแต่เป็นการสั่งซื้อแบบ จ่ายเงินก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับเป็นแบบโอนเงินนะครับจ่ายเซเว่นคือเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับหรือ payment account ก็แล้วแต่นะครับก็คือจ่ายผ่านระบบ wallet เนี่ยแล้วยังไม่กดชำระอ่านะครับในหัวข้อนี้นะครับในแบบแรกนะครับก็คือแจ้งเตือนการสั่งซื้อที่ยังไม่ชำระเงินและนะครับส่งให้กับลูกค้าที่เคยสั่งซื้อสินค้าเราไปแล้วนะครับสามารถส่งข้อความได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปเลยครับปุ๊บนะครับแล้วก็เราจะสามารถเลือกได้ว่าจะส่งนะครับข้อมูลต่างๆนะครับโดยสามารถส่งให้ลูกค้าได้แค่หนึ่งแบบนะครับในแบบแรกนะครับว่าจะแบบเตือนแบบชำระเงินหรือว่าส่งให้ให้ลูกค้าที่เคยสั่งซื้อไปแล้วนะครับระบบเนี่ยเขาจะใช้เราพิมพ์ข้อความนะครับรวมถึงใส่ voucher อ่าใส่ voucher ได้ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถที่จะใส่รูปได้ด้วยนะครับใส่รูปได้ด้วยนะครับในตรงนี้นะครับลองดูนะครับก็ลองเลือกรูปสินค้านะครับหรือรูป voucher อะไรใส่ลงไปก็ได้นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมระบบเขาจะให้ขึ้นไหมว่าให้ขึ้นมาให้เราเห็นว่ามีลูกค้ากี่คนที่จะได้รับข้อความนี้ โอเคไหมอ่าใครยังไม่ได้สร้าง voucher นะครับหรือไม่ได้ทำรูปสวยๆเนี่ยไปทำมาก่อนนะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ให้กับลูกค้านะครับอันนี้นะครับคือการส่งบรอดแคสต์ข้อความอัตโนมัติแบบแรกนะครับแบบนะครับให้กับลูกค้าที่กดสั่งซื้อแล้วยังไม่จ่ายเงินนะครับและให้กับลูกค้าที่เคยสั่งซื้อสินค้าของร้านค้าเราไปแล้วนะครับสามารถเลือกได้เป็นแบบต่างๆนะครับในแบบแรกนะครับในรูปแบบต่างๆเนาะในหัวข้อต่างคือเป็นการกรองนะครับเป็นการกรองลูกค้าว่าจะส่งหาใครนะครับอ่ะนี่คือแบบแรกอ่ะเดี๋ยวไปดูแบบที่สองกัน แบบที่สองนะครับนั่นก็คือแจ้งเตือนการรีวิวสินค้านะครับอันนี้หลายคนก็มีคำถามว่าเอ้านะครับเอ่อลูกค้าสั่งซื้อไปแล้วเนี่ยเราไม่ยอมรีวิวทำยังไงดีอ่าเราอาจจะไปสร้างคูปองเป็น voucher นะครับเป็น voucher นะครับซึ่งหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วในแบบที่สองเนี่ยนะครับเราจะนะครับสามารถใส่ได้เหมือนแบบแรกเลยข้อความนะครับอ่าเป็นข้อความรูปภาพแล้วก็เป็น voucher นะครับก็ไปทำรูป template มานะครับอาจจะบอกว่าลูกค้านะครับที่สั่งซื้อไปแล้วชอบไม่ชอบติดปัญหาตรงไหนเนี่ยทักมาบอกเรานะครับแล้วฝากกดติดตามร้านนะครับถ้ากดติดตามร้านค้าและรีวิวให้เราเนี่ยเราจะมีคูปองลดราคาพิเศษให้นะครับสามารถทักมาบอกกันได้ว่าอยากซื้ออะไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราจะมีคูปองให้นะครับนี่คือนะครับการส่งบรอดแคสต์ความอัตโนมัติแบบที่สองโอเคปะอ่ะเดี๋ยวไปดูแบบที่สามกันครับแบบที่สามนะครับนั่นก็คือการส่งข้อความนะครับอัตโนมัติให้กับลูกค้าที่กดนะครับสินค้าของเราเนี่ยไปไว้ในรถเข็นของเขาคือไปไว้ในตะกร้าแหละรอรอกดจะกดซื้อแล้วแต่ไม่กดซื้อสักทีนะครับยังอยู่ในตะกร้านะครับมันจะต่างจากแบบแรกนะแบบแรกคือซื้อแล้วแต่ยังไม่จ่ายตังค์แต่อันเนี้ยอยู่ในตะกร้านะครับยังไม่ส่งนะครับซึ่งวิธีการที่จะ broadcast มาหาลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยนะครับอาจจะ broadcast ในเรื่องของให้ลูกค้ากดติดตามร้านค้าหรือว่าเรามีส่วนลดหรือว่าเป็นการเตือนนะครับยิ่งเวลามีแคมเปญใหญ่ๆเนี่ยลูกค้าอาจจะกดเก็บไว้แล้วยังไม่จ่ายเราอาจจะ broadcast ส่งข้อข้อความเข้าไปว่าเนี่ยตอนนี้นะมีโปรนะนะครับมีโปรมีมีมีคูปองส่วนลดแต่ต้องกดติดตามร้านค้าก่อนนะครับหรือว่า เข้ามาเนี่ยนะครับซื้อมากกว่า หนึ่ง ชิ้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะซื้อได้นะครับโดยการมีส่วนลดอย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับก็ทำรูปทำ voucher ใส่เข้าไปนะครับนี่คือแบบที่ สาม ที่เราจะ broadcast หาลูกค้าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูแบบที่ สี่ ครับ แบบที่สี่นะครับก็คือการส่งข้อความอัตโนมัติให้กับนะครับลูกค้าที่เคยกดติดตามร้านค้าของเราแล้วนะครับซึ่งแบบที่สี่เนี่ยนะครับมันจะต่างจากแบบหนึ่ง สอง สามอยู่นะครับนั่นก็คือนะครับเราสามารถที่จะส่งข้อความให้กับลูกค้าที่ไม่ได้นะครับไม่ได้สั่งซื้อสินค้าของร้านค้าเราเนี่ยนะครับในระยะเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมานะครับสามารถที่จะใส่ข้อมูลนะครับเป็น voucher เป็นรูปภาพนะครับรวมถึงยังสามารถเลือกสินค้าได้ สี่ อย่างนะครับได้ สี่ รายการนะครับใส่เข้าไปในข้อความอัตโนมัติได้ด้วยไม่เกินนี้นะครับนะครับแบบที่สี่นะครับอ่ะอีกทีนะฮะแบบที่สี่สามารถส่งข้อความอัตโนมัตินะครับโดยใส่รูปนะครับใส่ voucher แล้วก็เลือกสินค้าได้สี่รายการนะครับให้กับลูกค้าที่กดติดตามร้านค้าของเราและยังไม่เคยสั่งซื้อสินค้าของเราเลยในรอบ สามสิบ วันอ่ะนะครับอันนี้ลองเข้าไปดูครับอันนี้ไม่ยากนะครับแค่ขอลองทำตามนะครับตามรูปที่ผมส่งให้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ทุกคนก็สามารถที่จะส่งข้อความอัตโนมัติได้นะครับแต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงนั่นก็คือร้านค้าใหม่ที่ยังไม่มีผู้ติดตามอันนี้ไม่น่าจะใช้ได้นะครับอาจจะต้องเปิดมาสักระยะหนึ่งนะครับลองดูผู้ติดตามที่มากกว่าหนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับอ่ะสรุปอีกทีนึงนะครับการส่งข้อความอัตโนมัติหาลูกค้านะครับเครื่องมือบรอดแคสต์ข้อความให้ไปที่ช่องแชทนะครับเราไปที่รูปซองจดหมายใกล้ใกล้ๆเฟืองนะครับกดเข้ามานะครับสามารถส่งข้อความอัตโนมัติได้วันละ สามพัน ข้อความนะครับโดยจะมีการส่งบรอดแคสต์ได้สี่แบบนะครับโดยสี่แบบนี้นะครับได้วันละหนึ่งครั้งนะครับวันละหนึ่งครั้งในในแต่ละแบบรวมแล้วไม่เกิน สามพัน ข้อความนะครับต่อหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นกลับมาก็จะส่งข้อความได้ใหม่นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับที่ทาง Lazada เนี่ยให้ให้ผู้ขายได้ใช้งานแบบสะดวกขึ้นนะครับวันนี้นะครับก็ก่อนจะลาจากกันไปนะครับเพื่อนๆที่ชอบคลิปของผมนะครับอยากสนับสนุนช่องนะครับอยากเลี้ยงกาแฟผมสักคนละหนึ่งแก้วนะครับกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเป็นการ donate นะครับสนับสนุนทางช่องของผมเองนะครับผมจะนำรายได้บางส่วนไปบริจาคให้กับหมาแมวจรหมาแมวพิการที่เขาเดือดร้อนไม่มีคนเลี้ยงไม่มีคนช่วยนะครับซึ่งผมบริจาคเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับอย่างเดือนที่ผ่านมาก็สรุปยอดไปให้แล้วเนาะว่าใครที่บริจาคมาแล้วร่วมทำบุญกับผมนะครับก่อนจากกันไปอีกทีนึงนะครับกด subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด subscribe ติดกระดิ่งนะครับมีคลิปใหม่ๆเนี่ยผมจะทำพยายามทำให้ได้เกือบทุกวันนะครับแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะครับอ่ะยังไงวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ